เคยสงสัยกันไหมครับว่า ไอ้เทคโนโลยีสุดล้ำที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย เบื้องหลังมันมีอะไรซ่อนอยู่ เอาละครับ ในการอธิบายชุดนี้ เราจะมาค่อยๆ เจาะลึกเข้าไปในโลกของ Machine Learning ที่เปรียบเหมือนกับสมองกลอัจฉริยะ ไปพร้อมๆ กันเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ระบบแนะนำหนังใน Netflix ตัวกรองอีเมลขยะ หรือแม้กระทั่งแอปที่ใช้คาดการณ์ราคาบ้าน เคยเอะใจไหมครับว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันมีอะไรที่เหมือนกัน เรามาเริ่มกันด้วยคำถามง่ายๆ แบบนี้ดีกว่าครับ ใช่เลยครับคำตอบก็คือ ทั้งหมดนี่เลยขับเคลื่อนด้วยสิ่งที่เรียกว่า Machine Learning นั่นเอง ว่ากันง่าย ๆ นะครับ มันก็คือการที่เราสอนให้คอมพิวเตอร์เนี่ยเรียนรู้จากข้อมูลได้เองเลย โดยที่ไม่ต้องไปเขียนโปรแกรมสั่งมันทุกอย่างทีละขั้นทีละตอน เป้าหมายของเราในครั้งนี้ก็คือ เราจะมาคลายปมที่อาจจะดูยุ่งเหยิงของ Machine Learning ให้กลายเป็นเรื่องที่เข้าใจง่าย ๆ และรับรองเลยครับว่า พอจบแล้วมันจะไม่น่ากลัวอีกต่อไป เอาล่ะครับ เพื่อให้เราเข้าใจตรงกันนะ เรามาดูคำนิยามของมันสักหน่อยดีกว่า คิดซะว่านี่เป็นเหมือนแผนที่ละกันครับ ที่จะนำทางการสำรวจโลกของ Machine Learning ของเราไปด้วยกัน และนี่คือจุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ เพราะว่าโลกของ Machine Learning เนี่ย โดยหลักๆ แล้วมันแบ่งออกได้เป็น 2 ฝั่งใหญ่ ๆ เลย ซึ่งสิ่งที่ทำให้มันต่างกัน ก็คือวิธีเรียนรู้ของมันนี่แหละครับ เรามาเริ่มกันที่ฝั่งแรกกันก่อนเลย นั่นก็คือ Supervised Learning หรือถ้าจะให้เห็นภาพก็คือการเรียนรู้แบบมีผู้สอนครับ ซึ่งเป็นแบบที่เราน่าจะเจอกันบ่อยที่สุดแล้วล่ะครับ ทีนี้ในการเรียนรู้แบบมีผู้สอนเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วโจทย์ที่เจอจะมีอยู่ 2 แบบหลักๆ ครับ คือ 1. ทายตัวเลข อย่างเช่นการทายราคาบ้าน หรือ 2. แยกประเภท อย่างการบอกว่าอีเมลฉบับนี้เป็นสแปมหรือไม่ใช่สแปม สำหรับโจทย์การทายตัวเลขนะครับ อัลกอริทึมที่เรียกว่าเป็นพื้นฐานที่สุดเลยก็คือ linear regression ครับ หลักการของมันจริง ๆ ง่ายมาก คือการพยายามลากเส้นตรงแค่เส้นเดียว ที่จะอธิบายความสัมพันธ์ระหว่างข้อมูลสองอย่างได้ดีที่สุด แค่นั้นเลย แล้วถ้าเราไม่ได้อยากทายตัวเลขล่ะ แต่ต้องการแยกประเภทแทน นั่นแหละครับ คือตอนที่ logistic regression จะเข้ามามีบทบาท มันจะช่วยตัดสินใจให้เราได้ว่าข้อมูลของเราเนี่ยควรจะไปอยู่กลุ่มไหน เช่น กลุ่มใช่ หรือกลุ่มไม่ใช่ มาดูอีกอัลกอริทึมที่ผมว่ามันเข้าใจง่ายสุดๆ เลยนะครับ นั่นก็คือ KNN หรือเพื่อนบ้านที่ใกล้ที่สุดครับ หลักการของมันก็เหมือนกับชีวิตจริงเราเลยครับ ที่เขาบอกว่าเรามักจะเป็นเหมือนคนที่เราคบนั่นแหละครับ แต่คำถามที่สำคัญมากๆเลยก็คือ แล้วเราควรจะถามความเห็นจากเพื่อนบ้านกี่คนดีล่ะ นี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญของ KNN เลย คือเราต้องหาจุดที่มันพอดีให้เจอ โอ้โห แล้วภาพนี้มันอธิบายปัญหาได้ชัดเจนสุดๆ เลยนะครับ ลองดูทางซ้ายก่อน ถ้าเราถามเพื่อนบ้านน้อยไปเนี่ย โมเดลมันจะเหมือนคนที่จู้จี้จุกจิกเกินไปจำทุกรายละเอียดยุ้มยิ้ม หรือที่เขาเรียกกันว่า overfitting ครับ แต่ในทางกลับกัน ถ้าไปดูทางขวา ถามเพื่อนบ้านเยอะเกิน มันก็จะกลายเป็นว่า ภาพรวมมันกว้างไปหมดเลย จนมองข้ามรายละเอียดที่สำคัญไป อันนี้ก็คือ underfitting นั่นเอง ต่อไปคือ Support Vector Machine หรือ SVM นะครับ คิดตามง่ายๆเลย มันเป็นอัลกอริทึมที่พยายามจะหาถนนที่กว้างที่สุด เพื่อที่จะใช้แบ่งข้อมูล 2 กลุ่มออกจากกัน ให้มันชัดเจนที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เลยครับ เคยเล่นเกมทายคำที่ต้องถามแค่ใช่หรือไม่ใช่ไหมครับ Decision Trees เนี่ยก็ทำงานคล้ายๆกันเลยครับ คือมันจะสร้างชุดคำถามขึ้นมา เพื่อแบ่งข้อมูลไปเรื่อยๆ ทีละสเต็ปจนกระทั่งได้คำตอบสุดท้าย แล้วถ้าเกิดว่า ต้นไม้แค่ต้นเดียว มันยังไม่เก่งพอล่ะ เราก็ใช้วิธีรวมพลังสิครับ โดยการเอา decision trees หลาย ๆ ต้น มารวมกัน กลายเป็นโมเดลที่ทรงพลังขึ้นมาอีก อย่างเช่น random forests ที่เหมือนกับการโหวตจากผู้เชี่ยวชาญหลาย ๆ คนพร้อมกัน หรือจะเป็น boosted trees ที่ให้ต้นไม้แต่ละต้นมาช่วยกันแก้ไขข้อผิดพลาดของต้นก่อนหน้า แบบนี้ก็ได้ครับ เอาล่ะครับ ทีนี้เราจะออกจากโลกที่มีครูคอยสอนกันแล้วนะ มาสู่โลกที่มันไม่มีคำตอบที่ถูกต้องตั้งแต่แรก นั่นคือ unsupervised learning ครับ ที่เป้าหมายของเราคือการเป็นนักสำรวจ เพื่อไปค้นหารูปแบบที่มันซ่อนอยู่ในข้อมูลด้วยตัวเอง หลายคนอาจจะสับสนระหว่าง clustering กับ classification ที่เราเพิ่งพูดถึงไปก่อนหน้านี้นะครับ ข้อแตกต่างที่สำคัญที่สุดเลยก็คือสำหรับ classification เนี่ย เรารู้ล่วงหน้าแล้วว่ามีกลุ่มอะไรบ้าง เช่น กลุ่มแมวหรือกลุ่มหมา แต่สำหรับ clustering เราไม่รู้อะไรเลยครับ เราแค่โยนข้อมูลทั้งหมดเข้าไป แล้วก็ให้อัลกอริทึมช่วยจัดกลุ่มที่มันคล้ายๆ กันให้เราเอง และอัลกอริทึมที่โด่งดังที่สุดในโลกของการจัดกลุ่ม ก็หนีไม่พ้น K-means ครับ โดยหน้าที่ของเรามีแค่อย่างเดียวเลยจริง ๆ ก็คือการบอกมันว่าเราอยากจะได้สักกี่กลุ่มดี กระบวนการของมันนี่น่าทึ่งมากเลยนะครับ คือมันจะเริ่มจากการสุ่มจุดศูนย์กลางขึ้นมาก่อน จากนั้นก็ดูว่าข้อมูลแต่ละตัวเนี่ยอยู่ใกล้ศูนย์กลางไหนที่สุด ก็จับไปอยู่กลุ่มนั้น แล้วก็ขยับจุดศูนย์กลางไปที่ตรงกลางจริง ๆ ของกลุ่มนั้นอีกที แล้วก็ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆครับ วนไปจนกระทั่งจุดศูนย์กลางมันไม่ขยับไปไหนอีกแล้ว และแล้วก็มาถึงพระเอกของงานนี้กันแล้วครับ อัลกอริทึมที่เป็นเหมือนหัวใจของ AI สุดล้ำในยุคปัจจุบันเลย นั่นก็คือ Neural Network หรือที่เรียกกันว่าโครงข่ายประสาทเทียม เพื่อให้เข้าใจว่าทำไมมันถึงเจ๋งขนาดนี้นะครับ ลองนึกภาพตามผมนะ ว่าเราจะสอนคอมพิวเตอร์ให้มันแยกแยะลายมือของคนเราได้ยังไง ในเมื่อเลข 8 แต่ละตัวที่แต่ละคนเขียนเนี่ย หน้าตามันไม่เคยเหมือนกันเลยสักนิด และนี่แหละครับ คือความมหัศจรรย์ของมัน คือแทนที่เราจะต้องมานั่งบอกคอมพิวเตอร์เป็นข้อๆว่าเลข 8 ต้องมีวงกลม 2 วงนะ อะไรแบบนี้ Neural Network จะเรียนรู้ที่จะมองเห็นคุณสมบัติเหล่านี้ด้วยตัวเองเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้นโค้งหรือเส้นตรง มันเรียนรู้จากข้อมูลดิบได้เองเลย เคล็ดลับที่ทำให้มันทำแบบนั้นได้ก็คือการเพิ่มชั้นประมวลผลที่ซ่อนอยู่หรือที่เรียกว่า hidden layers เข้าไปหลายๆ ชั้น ระหว่างข้อมูลเริ่มต้นกับผลลัพธ์สุดท้ายครับ ยิ่งมีชั้นมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งเรียนรู้คุณสมบัติที่ซับซ้อนได้มากขึ้นเท่านั้น และนี่แหละครับ คือแนวคิดเบื้องหลังของคำว่า deep learning ที่เราได้ยินกันบ่อยๆ และทั้งหมดนี้ก็คือภาพรวมของเครื่องมือต่างๆ ในโลกของ Machine Learning นะครับ ตั้งแต่การลากเส้นตรงง่ายๆ ไปจนถึงโครงข่ายที่ซับซ้อนเหมือนสมองของคนเราเลยทีเดียว ตอนนี้คำถามสำคัญอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่ามันทำอะไรได้บ้าง แต่อยู่ที่ว่าเราจะนำเครื่องมือเหล่านี้ไปใช้แก้ปัญหาอะไรเป็นอย่างแรกอะครับ